ค่ะ น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะคะกับ ผลงานเพลงซิงเกิลแรกของน้องเพลงค่ะฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจในด้วยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะมื้อนี้มาเล่นอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นงานถืองานงานถูกยกเลิกนะคะ พี่น้อง คือฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจค่ะพี่น้องค่ะฝนตกก็เลย งานก็ถือถูกยกเลิกนะคะพี่น้องแม่นค่ะถูกยกเลิกหนูก็สิติดหรอกอีสานจักหน่อย
ถูกยกเลิก เว้าเลยเว้าอีสานเลย
แม่นค่ะหนูก็จะ
เว้าอีสานเลยว่า
เพราะมันถูกยกเลิกเนาะพี่น้องแบบ ไม่ได้เล่นนะคะ พี่น้องก็ฝากให้กำลังใจน้องเพลงอะกะให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์นำค่ะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้เพลงแบบว่าขึ้นไปจะสิบล้านแล้วเนี่ย
แม่ค่ะตอนนี้เก้าล้านเก้าล้านสี่เนาะค่ะก็เก้าล้านสี่ค่ะก็ตอนนั้นก็สิบล้านแล้วขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
เก้าล้านโอ้โห
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะ
แล้วก็มีเรามีงานที่ไหนต่อ
พรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะ
รู้ อ่า
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไม่มีงาน
บอกเอฟ เอฟ ซี แล้วมีวันไหนอีกนะ ยังไม่รู้ schedule ใช่ไหม
วันวันที่สองค่ะอยู่ ซีเคปลวกแดงระยองค่ะชลบุรีค่ะ
อ๋อ เอาบอกเด็กระยองครับโอเคที่นั่นคนเยอะคนเยอะ
เจอกันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องเพลงขอบคุณครับ